ที่นี่ไม่ใช่ฟาร์มหมูฟาร์มหมาฟาร์มไก่แต่ที่นี่คือฟาร์มเต่าไปชมกันเลยนะครับว่ามันจะน่ารักขนาดไหนไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมแล้วนะครับสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อเอ็มนะครับ เป็นเจ้าของบ้านที่นี่ บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมครับ
ช่วยพูดถึงแรงบันดาลใจที่ทำการเลี้ยงเต่านี้ให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มแรกจากการเลี้ยงเหรอครับ เลี้ยงจากเพราะว่าชอบครับ แล้วก็พอดีแฟนไปดูหมอดูดูซินแสมา แล้วซินแสบอกให้เราเลี้ยงเต่า
ครับ
เต่าเหมือนภูเขาเหมือนสัตว์มงคล ก็เลยซื้อมาเลี้ยงในตอนแรกเมื่อมกราปีที่แล้วนี่เองครับ
แล้วที่นี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างเหรอครับ
ที่นี่เราจะมีซูกาต้า มีอันดาบ้า red foot แล้วก็มี เรียกซูกาต้า albino อันนี้คือเป็น ในบรรดาที่คนที่เลี้ยงเต่าถ้ามีตัวนี้คือสูงสุดแล้วในบรรดาเต่านะครับ เราก็จะมีเลียวพาดเต่าเสือดาวด้วยครับ มีอยู่ประมาณ 4-5 สายพันธุ์ที่นี่
แล้วมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าที่เนี่ยถ้าเป็นตัวเล็กคือที่นี่จะเน้นหลักเป็นซูกาต้าเราเพาะพันธุ์ได้ ตัวลูกของซูกาต้าเนี่ยจะอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ1,000 บาท ตัวประมาณลูกปิงปอง แต่ถ้าไซส์ที่เห็นอยู่รอบๆเนี่ยเขาเรียกว่าไซส์ยักษ์ คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วยแล้วตัวใหญ่ด้วยพวกนี้จะอยู่ราวๆประมาณสัก 4-5 หมื่น 60,000 ต่อคู่
ครับ
แล้วก็ถึงจนถึงแสนถ้าเป็นตัวใหญ่ๆครับ
ช่วยพาไปดูเต่าที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมจัดไปครับ
พี่แอมครับนี่คือไฮไลท์ของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนี่คือแบบว่าจุดสุดยอดเพชรมงกุฎของบรรดาคนเลี้ยงเต่าก็คือไอ้พันธุ์นี้เลยครับ
แล้วเต่าตรงนี้แตกต่างจากตัวใหญ่เมื่อกี้ยังไงล่ะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าซูคาต้านะ แต่ว่าเป็น albino ซูคาต้าซึ่ง มันเป็นซูคาต้าที่เป็นสีเผือกแล้วก็มีตาเป็นสีแดงนี่เห็นไหมคือ
ครับ
ถ้าจากพ่อแม่พันธุ์ธรรมดาที่เห็นเมื่อตอนแรกอะ
ครับ
ถ้าจะได้ไอ้แบบนี้คือ1 ในล้านถึงจะได้ แต่ตอนเนี้ย คือมีคนที่มีพ่อแม่แล้ว แล้วก็สามารถเพาะพันธุ์เป็นพวกนี้ออกมาได้แล้ว
ครับ แล้ววิธีการเลี้ยงดูนี่แตกต่างจากเต่าสายพันธุ์อื่นไหมครับ
ก็ถ้าเทียบระหว่างแบบเผือกกับตัวธรรมดาเนี่ยเลี้ยงเหมือนกัน แต่ด้วย มูลค่าของตัวเผือกเนี่ย กับตัวเล็กธรรมดาเนี่ยมันต่างกันมาก ก็เลยดูเหมือนว่าจะเลี้ยงยากกว่าจริงเลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างเลย นี่คือเต่าบกเหมือนกันแค่ เผือกและตาแดงเฉยๆ
แล้วการกินของมันนี่กินอะไรเป็นอาหารส่วนใหญ่ครับ
จริงๆแล้วเต่าเนี่ยเต่าถ้าเป็นไซส์นู้นนะไซส์ที่เหมือนลูกปิงปองนะจะยังกินอาหารเม็ดอยู่ แล้วก็ไซส์ฝั่งนี้ที่ตัวเริ่มใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาหารเม็ด ผสมผักสลัดผักสลัดคอส ผสมหญ้าสดลงไปด้วยเพราะให้มันเริ่มตัวใหญ่ก็เลยให้มันกินหลากหลายยิ่งขึ้นด้วย
แล้วระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะครับมันถึงจะผสมพันธุ์แล้วออกมาเป็นเต่าที่น่ารักแบบนี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัวนั้นอายุประมาณสัก 2-3 เดือนใช่ไหมถ้าจะพร้อมผสมพันธุ์ต้อง4 ปีขึ้นไป
4 ปี
คือไซส์แบบที่เห็นตรงนู้น10 ปีนะมันจะต้องแค่ย่อมย่อมลงมาหน่อยนะคือพร้อมผสมพันธุ์แล้ว
แล้วเรทราคาของตรงเนี้ยมีเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าเป็นซูกาต้าเผือกเนี่ยตัวเล็กๆจะเริ่มต้นตั้งแต่ 50,000 60,000นะคือไซส์เริ่มต้นของตัวเผือกแต่ถ้าเราขุนขึ้นมาไซส์นี้
ครับ
ใช้เวลาประมาณ 1 ปีโดยประมาณนะเป็นไซส์นี้ก็จะอยู่ประมาณ160,000
ครับ
170,000 180,000แล้วแต่ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายแต่ละราคาจะอยู่ประมาณนี้นิ้วละประมาณสัก
ครับ
25,000 30,000 โดยประมาณ
พี่เอ็มช่วยไปพาดูวิธีการให้อาหารหรือว่าการนำมันลงน้ำหรือว่าให้น้ำมันได้ไหมครับ
ได้งั้นเดี๋ยวไปดูตัวเล็กข้างล่างนู่นดีกว่า
ได้ครับไปกันครับพี่เอ็มครับช่วยแนะนำวิธีการเลี้ยงดูแล้วก็การให้อาหารมันหน่อยได้ไหมครับ
พอดี นี่อย่างตอนนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าการแช่น้ำเต่าในทุกๆวันนะครับจะมีการแช่น้ำเต่าแช่เพื่อเต่าเนี่ยจะได้กินน้ำแล้วก็การขับถ่ายของเต่าเวลาแช่น้ำเนี่ยมันจะง่ายยิ่งขึ้นสังเกตว่าในกระมังเต่าแต่ละกระมังจะมีทั้งขี้มีทั้งยูริกต่างๆอยู่ในกระมังมันจะช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยครับแล้วก็ในระหว่างที่เราแช่น้ำเนี่ยเราก็ทำความสะอาดไปด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมีลูกค้าเข้ามาดูมันจะได้สวยงามแบบนี้เห็นไหม
ครับ ผมขอลองหน่อยได้ไหมครับ
เอานี่ไปยืนข้างแม่พี่เลยนี่ไปขัดในใต้กระดองแบบนี้นะเนี่ยมันจะมีพวกขี้พวกอะไรติดเพราะว่า
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นะขัดแล้วก็ไปชุบจุ่มน้ำทีนึงแล้วก็ ในวันที่เนี่ยสังเกตมาข้างหลังจะมีแดดเราก็จะแช่น้ำวันที่มีแดดแต่ถ้าฝนตกเนี่ยเราจะไม่แช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันป่วย
แล้วอย่างวิธีให้อาหารล่ะครับต้องให้อะไร
ก็เนี่ยเดี๋ยวพอเราแช่น้ำขัดตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มให้อาหารเต่าเราจะมีอาหารที่เป็นของเต่าบกเป็นอาหารเม็ด แช่น้ำให้เขากินเดี๋ยวแม่แช่ไว้เดี๋ยวหยิบให้ดู
ได้ครับ
ขัดช่วยแม่พี่ขัดไปก่อนนะเนี่ยนี่ก็จะเป็นอาหารของเต่าบกจริงๆมันเป็นเม็ดแข็งๆนะแต่นี้แช่น้ำแล้วมันก็จะนุ่มและนิ่ม
ครับ
ให้เต่ากินเนี่ยเดี๋ยวดูนะเต่ามาเร็ว เต่านี่ เนี่ยมาแล้วเห็นปะมันเห็นแล้ว นี่มาแล้วมองแล้วเห็นไหมเนี่ยกินแล้วนี่คืออาหารเต่ามันเป็นอาหารเต่าบกมันคือหญ้าอัดนั่นแหละเอามาบดอัดเป็นเม็ด
จะ
ให้เต่ากินแต่ต้องรอขัดเสร็จหมดก่อนเราก็จะเริ่มให้อาหาร ทั้งหมด
แล้ว อาหารนี่มีที่แตกต่างกันไหมครับอย่างเช่นแบบตัวขนาดเท่านี้กินแบบนี้ตัวอีกขนาดหนึ่งกินแบบหนึ่ง
ส่วนใหญ่แล้วเต่าเด็กเนี่ยตรงเนี้ยจะให้กินอาหารเม็ดเป็นหลักแต่พอเป็นเต่าโตที่อายุได้ปีฝ่าเนี่ย
ครับ
ก็จะเริ่มกินหญ้าล้วน
ครับ
จะไม่ได้กินอาหารเม็ดแล้วเพราะอาหารเพชรอ่ะมันมี เรียกว่า ราคาค่อนข้างแพงว่าง่ายๆถ้าเต่าใหญ่กินอาหารเม็ดเนี่ย กิโลนึงเนี่ยกินวันเดียวนะจะหมดโลนึงต้อง200-300ประมาณนี้ ใช่เนี่ยป่ะโอ้กินอร่อยคำใหญ่เนี่ยเราก็ให้มันทุกวันทุกวันเลี้ยงไปเรื่อย แล้วก็การเลี้ยงเต่าเด็กเนี่ยสำหรับใครที่อยากเลี้ยงนะ1วันเนี่ย ที่บ้านจะเลี้ยงมื้อเดียวแต่ถ้าคนเลี้ยงทั่วไปเนี่ยให้ 2-3 มื้อได้
นอกจากเต่าซูคาต้านี่ยังมีเต่าสายพันธุ์อื่นอีกไหมครับที่นี่
ก็จะมีอัลดาบ้าอยู่ตรงนู้นตัวใหญ่ๆมีตัวเล็กที่เห็นข้างบนแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูนั่นน่ารักกว่าสุกาต้าอีกเชื่องด้วย
ครับ ได้ครับ
ไป ลุกเร็วยืนขึ้นอะไร
แนะนำเต่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร
ไออันนี้เขาเรียกว่าอัลดาบ้านะจริงๆแล้วเต่าเนี่ย อันดับหนึ่งเขาเรียกกาลาปากอส
ครับ
อันดับสองจะเป็นอัลดาบ้าอันดับสามจะเป็นซูคาต้าแต่ตัวเนี้ย ความเขามันมีมนต์เสน่ห์ของมันคือ มันน่ารักนี่ดูสิเห็นปะ เนี่ยนี่มันจะคนละ feeling กับการที่เล่นซูคาต้าซูคาต้าจะค่อนข้างซนแต่อันนี้ค่อนข้างเชื่องและน่ารักเนอะนี่เห็นไหมดูสิแล้วก็สายพันธุ์นี้การเพาะพันธุ์เนี่ยจะยากกว่าซูคาต้าด้วยอายุที่จะเพาะพันธุ์ได้คือประมาณสัก 20-30 ปีขึ้นไปถึงจะเริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แต่ซูคาต้าเนี่ยแค่4 ปีถึงก็เพาะพันธุ์ได้แล้ว
วิธีการเลี้ยงดูนี่ต่างจากซูคาต้าไหมครับ
ต่างนะถ้าเป็นอาราบ้าเนี่ยมันจะเป็นร้อนชื้นแต่ถ้าซูคาต้าเนี่ยมันจะเป็นร้อนแห้งต่างกันแต่ก็ไม่มากเพราะว่ากินหญ้ากินพืชเหมือนกัน
ครับ
แต่พวกนี้จะอาจจะอยู่ชื้นๆหน่อยแฉะๆหน่อยแต่ก็ไม่แฉะมากนะใช้การฉีดน้ำเอา เดินเชื่องน่ารักทั้งทุกตัวเนี่ย บางทีกลางคืนมายืนดูตรงหน้าต่างบ้านอ่ะมันผมว่ามันคุยกันอยู่กลางคืนพูดได้
ครับ แล้วมันจะ
พวกนี้
คุยกันประมาณไหน
ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเดี๋ยวถ้าได้ยินเดี๋ยวจะโทรไปบอกนะว่ามันพูดว่าอะไรใช่
ได้ครับ แล้วราคานี้แตกต่างจากซูคาต้ามากไหมครับ
โอ้ถ้าตัวลูกเท่าเนี่ยอันนี้ซูกาต้าอันนี้อัลดาบาต่างกันอันนี้1,000อันนี้
ครับ
40,000แล้วกันเนี่ยเทียบกันก็ผิดกันเยอะแล้วสักอย่างตัวใหญ่เนี่ยก็ผิดกันตัวใหญ่ของอาราบ้านี่ก็ครึ่งล้านหรือล้านฝ่าไปแล้วถ้าพ่อแม่พันธุ์ก็
ครับ
2-3 ล้านตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้โหเอาอะไรล่ะ โอ้โหเห็นไหมน่ารัก
เขาสามารถอุ้มได้ไหมครับ
อ่ะดิลองดูไหมลองนะเนี่ยมาเนี่ยนี่นะเดี๋ยวพิธีกรหิ้วนี่จับนี้เอามือเนี่ยเดี๋ยวลองหิ้วตูดเนี่ยหิ้วตูดก็ได้เนี่ยจับตรงนี้มายกขึ้นเอาดูว่าหนักเปล่าอย่าปล่อยนะ
ครับ
นี่หนักไหม
หนักมากครับ
<laughs> หนักตัวนี้น่าจะประมาณสัก50-60 โลได้
ครับ
ใช่ลองยกคนเดียวดูขึ้นเปล่านี่วิธีการจับยก หนักไหมโอ้โหหนัก หนัก
อยากมีอะไรฝากถึงมือใหม่ที่อยากเลี้ยงหรือว่าอยากทำฟาร์มเต่าไหมครับ
อยากเลี้ยงเรื่องเต่าเหรอก็คนที่เป็นมือใหม่เลี้ยงเพราะชอบเลี้ยงเพราะสนุกเลี้ยงเพราะอาชีพจะต่างกันนะอย่างเช่นเลี้ยงเพราะชอบก็สบายสบายเริ่มต้นได้ง่ายแต่ถ้าเลี้ยงเป็นอาชีพบอกเลยว่าเลี้ยงง่ายเพาะง่าย
อืม ครับ
ใครที่อยากหาความรู้ก็สามารถเข้ามาที่บ้านเราได้เราให้ความรู้ฟรี
นะครับ
ไม่มีกักบอกหมดตั้งแต่การซื้อดูพ่อแม่พันธุ์ยังไงเพาะพันธุ์ยังไงแล้วจะขายที่ไหนเราก็รับเป็นลูกฟาร์มกันด้วย นะครับ
แล้วที่นี่มีจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ก็เราจะมีจำหน่ายตั้งแต่ตัวลูกเรามีจำหน่ายทุกไซส์นะตั้งแต่ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ตัวงี้ก็มีหมดทุกไซส์ทุกขนาดยันพ่อแม่พันธุ์เลยครับ
มีวิธีการจัดส่งยังไงบ้างครับ
ก็เวลาเราจะส่งลูกเต่ามันจะมีรถส่งสัตว์โดยเฉพาะเราไม่ได้ส่งขนส่งแบบที่แบบเป็นพัสดุไม่ใช่เราไม่ได้ใช้แบบนั้นเราใช้ส่งสัตว์โดยเฉพาะ
ครับ ไปรษณีย์
โอ้ยอย่าชนฉัน โอ้ย ใช่ส่งในทั่วประเทศว่าง่ายๆโอ้ย
มีเรทค่าราคาค่าส่งไหมครับ
ก็เฉลี่ยโดยประมาณภาคกลาง500เหนืออีสาน600ใต้800โอ้ย
แล้วก่อนจะจากไปก็ขอให้พี่เอ็ม ฝากที่นี่หน่อยครับ
ก็ บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมนะครับก็สามารถใครอยากติดต่อก็โทรเบอร์ได้ 0802975627 หรือว่า จะแวะมาก็ได้เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นตั้ง Google Map ว่าบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมแล้วก็มีเพจ มี TikTok มี YouTube ชื่อเดียวกันหมดเลยบ้านเต่าเทคนิคนครปฐมพิมพ์ใน Google นะเจอหมดเลยใช่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอมข่าวด้วยนะครับสำหรับเก่งเกษตร EP ต่อไปอยากให้เราไปไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับเราจะพาไปที่นั่นอย่าลืมติดตามรายการเก่งเกษตรไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ